สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่าสเต็ปนะครับของ Motorola 95AD นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola 95AD นะครับรูปทรงสวยงามนะครับเนี่ยครับรูปทรงสวยงามนะครับพอดีมือนะครับเนี่ยครับวิธีตั้งค่าสเต็ปมันก็ไม่ยากนะครับให้ทำแบบนี้นะครับทำพร้อมกันเลยนะครับ กดปุ่มโฮมเป็นหนึ่งทีนะครับ เพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับ กดปุ่มโฮมเป็นหนึ่งทีปุ๊บ
Menu.
ไปเมนูที่ 1 อันนี้เป็นเมนูที่ 4 นะครับ หรือกดเลข 1 เลยก็ได้นี่ครับสเต็ปครับเห็นไหมครับ อันนี้มันอยู่ 25K เห็นไหมครับ ให้กดปุ่มโฮมเป็นหนึ่งทีครับปุ๊บ
Frequency step.
ทีนี้ให้กดลูกศรลงนะครับ ให้มาอยู่ที่ 5K นะครับ ให้มาอยู่ที่ 5K นะครับ 5K นะครับ ได้ 5K แล้วให้กดปุ่มโฮมหนึ่งทียืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
มันจะบอกว่า confirm 5K นะครับ เสร็จแล้วก็กด back ออกมาครับปุ๊บก็มาอยู่หน้าปกตินะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเรื่องการใช้ตั้งค่าสเต็ปนะครับ การตั้งค่าสเต็ปนะครับ ท่านจะตั้งไว้ที่ตำแหน่งใดนะครับ มันไม่มีผลกับเครื่องนะครับ ไม่ว่าท่านจะตั้งเป็น 25K 15K นะครับไม่มีผลกับเครื่องนะครับ ที่ผมแนะนำให้ตั้งไว้ที่ 5K นะครับ ก็หมายว่าตั้งไว้ที่ตำแหน่งนี้แล้วนะครับ มันจะกดความถี่ได้ลงตัวเลยนะครับนะครับเครื่องดำนะครับ เครื่องดำมาตรฐานนะครับอยู่ที่ 5K นะครับส่วนเครื่องแดงนะครับมาตรฐานอยู่ที่ 12.5 นะครับนะครับลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูบางท่านก็กังวลว่าเอ๊ะสเต็ปมันจะตั้งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็อย่างที่ผมอธิบายไปแล้วว่าท่านจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะครับ มันไม่มีผลกับเครื่องนะครับตั้งได้เลยนะครับ ตั้งได้เลยครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ